เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะแล้วช่วงนี้นะคะเราก็จะมาติดตามกับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างค่ะโดยความเคลื่อนไหวแรกที่เราจะไปติดตามกันก็คือที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งวันนี้ทางคุณสุทธิพลทวีชัยการนะคะเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการแถลงผลการประกาศการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจำนวนเจ็ดสิบสามคนซึ่งมาจากการเสนอรายชื่อบุคคลองค์กรห้าภาคค่ะได้แก่ภาควิชาการภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาชีพและภาคอื่นๆส่วนรายชื่อบุคคลที่มีรายชื่อนะคะที่น่าสนใจที่ได้รับการสรรหาเป็นสวนะคะก็ได้แก่พลเอกสมเจตบุญถนอมนายศักดิ์กอแสงเรืองนายคำนูนสิทธิสมานและนายสมชายแสวงการซึ่งทั้งนี้ภายหลังจากการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการสรรหาก็สามารถที่จะเดินทางไปรับใบรับรองได้นะคะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนเพื่อไปรายงานตัวต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและประกาศผลรายชื่อในราชกิจจานุเบกษากันต่อไปค่ะ ขณะที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็มีการแถลงถึงรายชื่อสวสรรหาชุดใหม่นะคะว่ารายชื่อสวเลือกตั้งที่ประกาศออกมาอาทิพลเอกสมเจตบุญถนอมอดีตสนชในนามยิ้มแย้มอดีตประธานคตส ในศักดิ์กอแสงเรืองอดีตคตส ในขณะที่บางคนเป็นสวสรรหาก่อนหน้านี้สามปีและยังกลับมารับตำแหน่งอีกอาทินายสมชัยแสวงการนายคำนูนสิทธิสมานและบางคนเมื่อโดนสื่อติงก็ใช้วิธีนำนอมินีเข้ามาแทนถือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจในชุดทายาทอสูรเป็นผลพวงมาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่คลอดมาจากเผด็จการ นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวอีกนะคะว่าวันนี้คงเห็นแล้วว่าเชื้อชั่วไม่มีวันตายการสรรหาสวลักษณะนี้ขัดกับหลักประชาธิปไตยใช้คนแค่เพียง หกถึงเจ็ด คนมานั่งคัดเลือกจากกระดาษผู้สมัคร หกร้อย คนเหลือแค่เพียง เจ็ดสิบสาม คนล้วนแต่เป็นหน้าเก่าหน้าเดิมทั้งสิ้นคนเป็นสวมาสามปีมาอยู่ต่ออีกหกปีก็อยู่กันลากงอกตายขาเก้าอี้การเลือกแบบนี้เป็นการสะท้อนนัยยะอะไรบางอย่าง ก็ถือว่านะคะเป็นการออกมาตอบโต้ทางด้านการเมืองจากทางพรรคเพื่อไทยแหละค่ะนะคะและขณะเดียวกันนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่เป็นแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งในบัญชีรายชื่อนะคะกับการท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงก็ปรากฏว่านะคะมีกระแสข่าวออกมาว่าตัวพันตำรวจโททักษิณนั้นนะคะก็เตรียมที่จะชูนางสาวยิ่งลักษณ์กับคุณสมบัติของความเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยค่ะ โดยวันนี้นะคะยังมีความเคลื่อนไหวกันออกมาจากนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ด้วยนะคะซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ก็ไปประกอบพิธีนะคะรดน้ำดำหัวเนื่องในงานประเพณีปีใหม่เมืองโดยแกนนำคนคนเสื้อแดงนะคะที่ เข้าร่วมนะคะในงานงานนี้เนี่ยนะคะก็มีกันขึ้นที่แถวประตูช้างเผือกนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะโดยนายสมชายนะคะก็ได้อวยพรให้กับคนเสื้อแดงที่มาร่วมงานค่ะว่าขออวยพรให้ชาวเสื้อแดงมีความสุขในประเพณีสงกรานต์ถึงแม้ว่าจะมีคนมาร่วมงานไม่มากเลยนะคะจะมีแค่เพียงคนเดียวถ้าหากว่าเป็นพี่น้องคนเสื้อแดงนั้นตนก็จะมาร่วมงาน นายสมชายยังกล่าวอีกนะคะว่า สำหรับในภาคเหนือของเรานั้นมีนายกรัฐมนตรีมาแล้วสองคนคือหนึ่งพันตำรวจโททักษิณนะคะเป็นคนแรกและตนเป็นเขยคนเหนือก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองและคนที่สามนั้นนายกก็น่าจะเป็นคนเชียงใหม่อีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะในงานสงกรานต์เชียงใหม่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาศรีวิชัยองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพได้คุ้มครองชาวเชียงใหม่ทุกคนและขอให้คนที่อยู่แดนไกลได้มีโอกาสกลับมาบ้าน ก็เรียกว่าเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการออกมาระบุถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไปละค่ะของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะก็เรียกว่าเป็นนัยยะเนี่ยนะคะบางอย่างแหละค่ะที่น่าพิจารณากับการเปิดเผยชื่อของคุณยิ่งลักษณ์ออกมาในครั้งนี้เนี่ยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะเป็นการโยนหินถามทางของพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงก่อนที่จะมีการเปิดตัวหรือไม่ค่ะเพราะว่านะคะถ้าหากจะพิจารณากับท่าทีของสสพรรคเพื่อไทยอย่างนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลนะคะสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะคะโดยระบุว่าเชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะตัดสินใจรับหน้าที่นะคะดังกล่าวนี้และนางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะเป็นผู้ที่นำนโยบายของพรรคไปดำเนินการได้อย่างเต็มที่เหมือนกับนะคะพันตำรวจโททักษิณที่มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะกล้าที่จะเป็นผู้นำพาตัวพันตำรวจโททักษิณนั้นกลับบ้านรวมทั้งกล้าที่จะประกาศนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมในขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะในมุมมองของพรรคประชาธิปัตย์นะคะนายเทพไทยเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าในพรรคเพื่อไทยนั้นยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่อย่างชัดเจนโดยดูจากท่าทีของพลเอกชวลิตและนายเสนาะเพราะเห็นว่าถ้าหากมีการผลักดันนางสาวยิ่งลักษณ์มาเป็นนอมินีตัวจริงอาจจะถูกขัดขวางจากหลายกลุ่มในสังคมไทยเพราะคนทั้งประเทศก็เห็นว่าการผลักดันนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเป็นการสร้างตัวแทนของพันตำรวจโททักษิณอย่างชัดเจนและถ้าหากมีการขัดขวางนางสาวยิ่งลักษณ์ก็คงจะไปหาคนที่เป็นครอบครัวรอบข้างตัวเองเช่นนายบรรณพจน์ดามาพงศ์และแกนนำในกลุ่มเครือชินวัตรอาทินายบุญคลีปลั่งสิริอดีตประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลผู้บริหารบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น ก็อยากเตือนว่าการบริหารประเทศนั้นไม่ใช่การบริหารธุรกิจการเอานักการเมืองที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจมาเป็นผู้นำประเทศประชาชนอาจคลางแคลงใจเพราะมีภาพของนักธุรกิจที่อาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์กับการบริหารประเทศ ในขณะที่เนี่ยนะคะทางด้านของนักวิชาการค่ะ นางสาวสิริพันธ์นกสวนอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็กล่าวค่ะว่าไม่แปลกใจที่มีกระแสข่าวจากพรรคเพื่อไทยที่จะให้นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งก็จะส่งผลให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคครอบครัวและพรรคชินวัตรทันทีดังนั้นไม่ว่าจะมีชื่อปรากฏเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์หรือนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสสัดส่วนในขณะนี้ก็เป็นการปล่อยชื่อออกมาเพื่อทดสอบกระแสสังคมเท่านั้นที่ผ่านมาพันตำรวจโททักษิณนั้นจะเซฟครอบครัวมาโดยตลอดแต่ด้วยไม่ไว้วางใจกับการเลือกตั้งผู้นำพรรคในอดีตครั้งนี้จึงเป็นไปได้ที่พันตำรวจโททักษิณนั้นจะเลือกนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะหากเลือกนายมิ่งขวัญก็อาจจะยังไม่ได้จ่ายคนเสื้อแดง อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีแต่วิกฤตการเมืองนั้นก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและจะยังคงมีความวุ่นวายอยู่ไม่ว่าพรรคใดจะชนะการเลือกตั้งก็ตามซึ่งถ้าหากรอให้อดีตสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกลับมาถึงเวลาก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องให้ได้ตามกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก